สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dekaron G นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มแร่ทั้งหมดในเกมนี้นะครับเท่าที่ผมรู้นะตอนนี้นะครับว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับมีวิธีไหนง่าย วิธีไหนมันยากนะครับผมก็จะมาแชร์ไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกม Dekaron G นะครับก็ฝากร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่เอาไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกนะครับเติมไวนะครับผมที่สำคัญนะครับเติมได้หลายเกมนะครับผมเปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับผมก็กดลิงก์อันใต้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เหรียญเนี่ยนะครับผมของเกมนี้เนี่ยนะตอนนี้นะครับผมราคาเนี่ยน่าจะอยู่เหรียญหนึ่งประมาณเกือบ200ได้นะครับเกือบ200 บาทนะครับวันนี้นะครับวิธีแรกที่ผมจะมาแนะนำให้ดูเลยนะครับก็คือวิธีพื้นฐานก่อนเลยนะครับง่ายๆก็คือวิธีการลงนะครับผมไปฟาร์มดันที่มันแบบว่า drop นะครับผม drop เหรียญนะครับดันตรงๆเลยที่เขาบอกว่าเมื่อเลเวลต้องถึงนะต้องรอให้เลเวลถึงก่อนแล้วเราก็ลงไปฟาร์มนะครับมันเป็นยังไงนะครับเรากดทางขวาบนครับแล้วก็เข้ามาที่ dungeon พิเศษครับ ดันที่เราจะลงไปฟาร์มแร่เนี่ยนะครับผมมันจะมี ที่มันเขียนว่าอาณาเขตเนี่ยนะครับมีเซเรียนะครับผมเวลาเราจะลงไปเนี่ยมันจะมีให้เราลง3ระดับครับณตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันต้องเลเวล40ครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเปิดโหมดของเลเวล30ให้ด้วย นะครับแล้วก็เลเวล40นะครับแล้วก็40แบบพิเศษซึ่งอันนี้เนี่ยพิเศษใส่ไข่มากนะครับผมอ่ะผมอธิบายก่อนเลยเบื้องต้นง่ายๆอันบนเนี่ยนะครับเลเวล30ลงไปฟาร์มเนี่ยนะครับผมมอนก็ค่อนข้าง3ทั้ง3อย่างเนี่ยมอนค่อนข้างโหดนะครับแต่ลำดับความโหดเนี่ยไล่มาเลยครับอันนี้คือ โหดน้อยหน่อยอันนี้คือโหดกลางอันนี้คือโหดสุดๆนะครับแต่ว่าอัตราการได้แร่มันก็จะต่างกันนะ ต้องบอกก่อนว่าอัตราการได้แร่ต่างกันนะครับผมเนี่ยเวลาคุณเปิดเข้าไปนะครับแร่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะชื่อว่าอัญมณีนะครับผมนันไวซ์ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณหามาได้ครบ 1,000 นะครับมันจะสามารถเอาไปแลกได้ 20,000 แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาเพิ่งปรับวันนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะผมแลกไปแล้วนะครับวันหนึ่งอ่ะผมจะแลกได้ประมาณ100,000นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องมาเดินเสียเวลาออกมาซื้อยาหรือหาไปจริงๆอ่ะผมตีอยู่20นาทีมันจะได้แร่ 20,000 นะครับแต่รู้สึกว่าอัตราการแลกเปลี่ยนตอนนี้นะครับผมนี่ นี่เห็นไหมผมแลกไปแล้ว5ครั้งวันหนึ่งผมจะแลกประมาณ5ครั้งนะครับแล้วก็จะมีเศษเวลาเหลืออีกหน่อยนึงนะครับแต่เอาง่ายๆว่าตอนนี้เขาปรับมันเหลืออยู่ 18,000 ผมก็งงเหมือนกันนะแต่ว่าตอนที่ผมแลกไปวันนี้นะครับล่าสุดอะผมแลกไป 20,000 นะเมื่อกี้น้องผมเพิ่งทักตอนหลังเที่ยงคืนรู้สึกว่าเขาปรับไปเหลือ 18,000 แล้ว ดังนั้น ในแต่ละวันนะตอนนี้เนี่ย 1,000 จะแลกได้แค่ 18,000 นะครับผมก็ปกติจะได้วันละประมาณ100,000นะครับลงไปฟาร์มนะครับผมทีนี้เรามาดูว่ารูปร่างดันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่พอคุณกดลงไปครับอันนี้เป็นระดับง่ายนะ ระดับง่ายนะครับผมลองมาตีให้ดูนะครับซึ่งมอนเนี่ยมันก็จะ drop 4 อัน 6 อัน 5 อันครับต่อ1ตัว นะครับแล้วเวลาเราฟาร์มเนี่ยก็คือพอเราตีปุ๊บของมันจะตกที่พื้นเห็นไหมครับ พอของตกที่พื้นแล้วเราก็เก็บนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิด auto อ่ะไหวมันก็จะ auto มันก็จะเก็บให้เลยนะครับพอของตกปุ๊บมันก็เก็บของตกปุ๊บมันก็เก็บใช่ปะถ้ามอนตายแล้วก็เก็บ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าอ่ะเนี่ยถ้าฟาร์มวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขามีเวลาให้ฟาร์ม2 ชั่วโมงนะรู้สึกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า บางทีอ่ะสลับดันกันนะครับ นี่นะครับน่าจะ2 ชั่วโมงครับ รีทุกวันนะครับผมรีทุกวันนะ ทีนี้นะครับเวลาเราลงไปฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณลงชั้นแรกๆเนี่ยมันก็จะ drop ประมาณนี้นะครับผม2 อันบนน่ะเหมือนกันนะ drop ประมาณนี้เลยครับประมาณ5 6 7 8ประมาณนี้แหละ5 6 7 8นะครับทั้ง30แล้วก็40แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลงแบบพิเศษอันล่างสุดนะครับผมนี่ อันล่างสุดจะเป็นแบบนี้ครับแม่งจะถึกโคตรๆนะครับแต่ผมอะตัวผมเองอะผมฟาร์มแบบนี้นะต้องบอกก่อนว่าผมลงไปฟาร์มแบบยากสุดเลยเพราะว่าเวลาเราฆ่าตัวหนึ่งอะมันจะได้ประมาณ17 18 19 20 21 22 23แล้วแต่มันจะสุ่มเดี๋ยวคุณลองดูแล้วกันนะครับมันจะสุ่มขึ้นมาให้ดูว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเห็นไหม20เนี่ยอันนี้คือผมลงมาลองไล่ตีให้ดูว่าไอตัวเมื่อกี้มันจะไม่ auto นะแต่ตัวนี้จะ auto นะครับผมก็ลองตีดูครับแต่ว่าจากการที่ผมลองตีดูแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามัน drop เหมือนกันครับแต่ว่าอัตราสูงต่ำอ่ะเวลามันได้มันจะอยู่ที่ประมาณ10 16 17 18จนถึงประมาณ22อ่ะ22 23ประมาณนี้แหละซึ่งผมลองฟาร์มดูทั้ง3แบบแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าแบบล่างสุดอ่ะ work ที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะฟาร์มได้เพราะว่าในนี้ยากนะครับมอนตบแรงมาก นะครับ เนี่ยผมบอกเลยเนี่ยในเนี้ยเนี่ยมอนตบแรงมากซึ่งผมตีอยู่20นาทีจะได้ 1,000 ประมาณนี้นะครับผมลองจับเวลาดูนะครับประมาณ20นาทีนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รวมว่าต้องวิ่งหาที่นะ เทคนิคเวลาคุณจะฟาร์มที่เนี่ยคุณจะต้องหาที่ยังไงก็ได้ให้มอนเกิดเป็นสามเหลี่ยมมันจะตีพอดีเลยตัวผมอะมันจะตีพอดีแล้วมอนเนี่ยคุณต้องหาที่ที่มันยืนห่างๆเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะโดนลุมนะครับผมพอครบ 1,000 ให้คุณแลกออกมานะครับพอครบ 1,000 คุณแลกเลยแล้วก็ warp ออกนะครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะยามันจะไม่พอยามจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าตอนนี้คุณครบ 1,000 แล้วใช่ไหมคุณก็กดเข้ามาที่แรกครับ ตลาดแลกเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหม ของขวัญแห่งพรนะครับ ตรงนี้พอคุณครบ 1,000 ปุ๊บอ่ะคุณก็กดแลกเลยครับปึ้งพอคุณแลกเสร็จปุ๊บอ่ะแร่มันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับผมพอแร่มันเข้ามาปุ๊บอ่ะให้คุณ warp ออกนะครับ ก็คุณก็กดไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็เลือกมาที่เมืองเนี่ยเมืองแรกเลยเพราะว่ามันจะ warp ถูก 5,000 นะครับ แล้วคุณก็ warp ออกมาพอคุณ warp ออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มแบบเดียวกับผมนะ ดูนะ ดูดีๆนะ แบบนี้นะ คือแบบล่างสุดนะครับที่เสียเงินในการ warp ไป 10,000 เนี่ย เวลาคุณ warp ออกมาเนี่ย มันจะเสีย 20% ครับ มันจะเสียแร่ 20% แต่มันเป็นแร่อัญมณีนันไว้นะ ไม่ใช่ข้างบนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตายจะเสีย 80% นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงไอ้เลเวล 30 กับ 40 เนี่ย มันจะหารครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณ warp ออกมาจะเสีย 10% ถ้าคุณตายคุณจะเสีย 40% แต่ว่าอันล่างสุดเนี่ยมันจะทวีคูณครับ หรือว่าคูณ 2 นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าถ้า warp ออกมาจากแผนที่นี้คุณเสีย 20% ถ้าเกิดว่าคุณตายในแผนที่นี้คุณเสีย 80% นะครับ ผมลองมาแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะปรับใหม่หรือเปล่ายังไง แต่ว่าเท่าที่ผมลองมามันเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีแรกนะครับ ต่อมาครับ วิธีที่2นะครับ วิธีที่2เนี่ย มันเป็นยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลองดูครับ นี่ วิธีที่2ก็คือการล่าบอสครับ ผมเคยตีได้มากสุดเนี่ย คือตัวหนึ่งอ่ะแสนกว่านะครับผม ตัวละแสนนะ คุณฟังให้ผิดครับ ฆ่าบอสตายตัวหนึ่งได้แสน นะครับ แล้วถามว่าการได้บอสเนี่ยนะครับ มันจะได้แร่ต่างกันยังไงนะครับหนึ่งอยู่ที่ damage ครับ อันนี้คือต้องตอบตรงๆนะหนึ่งอยู่ที่การทำ damage ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำ damage เยอะๆนะครับบอสเนี่ยจะหันมาหาคุณบ่อยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ เวลาคุณฆ่าบอสตายเนี่ย คุณจะได้เหรียญเยอะนะครับสองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าปาร์ตี้นะครับ ก็คือในปาร์ตี้เนี่ยจะได้เท่ากันนะครับ เท่าที่ผมยิงมานะ ในปาร์ตี้เนี่ยจะได้เท่ากันทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าในตี้นะครับ มันมีตัวแรงๆอยู่เนี่ย มันก็จะช่วยแบกเพื่อนไปด้วยนะครับผม เพราะว่า ต่อสมมติว่าตอนนี้ผมมีอยู่4คน ต่อให้ผมแบบ ตีแรงมากเลย แต่ว่าเพื่อนอีก3คนเนี่ย ตีไม่แรง ถึงเวลาแล้วพอตีบอสตายปุ๊บเนี่ย ผมจะได้เท่ากันกับเพื่อนๆ ดังนั้นก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครมีพวกตัวพระหรือตัวที่ทำ damage น้อยๆเนี่ย เราแบกเพื่อนได้เนี่ยเราก็เอาเข้าปาร์ตี้มา เพราะว่าถึงเวลาเราฆ่าบอสตายมันได้เท่ากันหมดนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยที่ผมตีเนี่ยนะครับ4คนเนี่ยนะครับ ในปาร์ตี้เนี่ยผมได้จากตัวนี้60,000นะ แล้วผมเคยได้สูงสุดอะประมาณ130,000ผมเคยยิงคนเดียวนะครับไอ้บอสที่มันเป็นเหมือน คล้ายๆจะตั๊กแตนก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์เดินสองขา อยู่ map ไหนไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ผมได้ประมาณแสนกว่าตัวนั้นนะครับผมลองตีดูคนเดียวนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าปาร์ตี้มันก็จะหารกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณตีคนเดียวก็จะรับเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าเวลาคุณตายอ่ะนึกออกปะ คุณสมมติว่าคุณตีบอสตัวนี้ใกล้ๆจะตายแล้วอ่ะแล้วคุณดันตาย แล้วคุณวิ่งกลับมาไม่ทันบอสตายไปก่อนคุณอดนะ ต้องบอกก่อนว่าคุณก็อดนะครับเพราะว่าลองแล้วนะครับดังนั้นหมายความว่า เวลาคุณจะตีบอสอ่ะพยายามทำตัวเองให้ไม่ค่อยแรงไว้ นึกออกปะ คือคุณจะต้องเลี้ยง damage คุณเนี่ยผมว่าปิด buff หมดเลยแต่ก็ยังมีตามบ้างเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเกมนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าแม่นกับไม่แม่นครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่นน่ะ ถ้าตัวคุณตีแม่นน่ะ damage ของคุณน่ะมันจะทำเยอะครับบางคนน่ะ พลังโจมตีเยอะมากเลยครับแต่แม่งตีไม่โดนครับผมมิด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 กระจายไปหมดเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพลังโจมตีเยอะไม่สำคัญเกมนี้สำคัญที่ตีไวกับตีโดนนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณตีโดนบ่อยๆ damage สะสมมันอาจจะมากกว่าคนที่ damage เยอะก็ได้ นะครับผม ดังนั้นอย่าลืมว่าพยายามให้เน้นที่แม่น นะครับกับตีไวเอาไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูว่าบอสตัวนี้เนี่ยนะครับที่ผมตีเนี่ยผมได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะกรอไปให้ดูนะครับนี่ แล้วเวลาบอสมันจะตายเนี่ยมันจะดูยังไงครับตัวมันจะแดงๆเลื่อมๆครับตาแดงๆเลื่อมๆเวลาเราตีมันนะครับเนี่ยตายแล้วเห็นไหมตัวนี้ผมได้ 60,000 แล้วซึ่งทุกคนก็ได้ 60,000 เท่ากันครับในปาร์ตี้นะวงเล็บในปาร์ตี้ถ้าเกิดว่าผมตีคนเดียวก็อาจจะได้สัก 90,000 80,000 หรืออาจจะ100,000นะครับ นี่คือการสมมุติให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการหาแร่ในวันๆนึงเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าหาจริงๆคุณคุมบอสได้หมดเนี่ยนะครับพยายามล่าบอสทุกตัวเอาที่ไหว วันหนึ่งคุณได้เป็นล้านนะครับผมเป็นล้านเป็นล้านบอกเลยว่าบอสมันมีหลายตัวมากวิธีการดูบอสถามว่าดูยังไงเดี๋ยวหลายคนถามอีกคุณดูมาเลยตั้งแต่แวะป้อมอาเดคานะครับคุณเลื่อนลงมาคุณเห็นไหมเนี่ยราชาโครงกระดูกนะครับผม ถามว่าแล้วบอสดูยังไงของ drop ยังไงกดตรงนี้ครับหน้าแดงคุณกดขึ้นมาครับบอสพื้นที่ทั่วไปเห็นไหม มีอะไรบ้างครับ skill แดงนะครับนี่ นะครับของดีนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไปล่าๆกันได้ skill แดงมาหลายอันแล้วนะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบการจัดการของแต่ละกิลด์แล้วครับว่าเขาจะจัดการการแบ่งไอตัวเพชรนี่ยังไงนะครับซึ่งผมก็ไปได้กันของแดงก็เกือบทุกวันนะที่เวลาไปตีกันนะครับสมุดแดงอย่างเงี้ยเราก็ขายถ้าเราใช้ไม่ได้เราก็ขายให้เพื่อนหรือขายให้คนอื่นคนที่จะเอานะครับ 2,000 3,000 เพชร 6,000 เพชร 5,000 เพชรแล้วแต่ความดีไม่ดีนะครับมันก็ แล้วแต่นึกออกป่ะ มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ การจัดสรรของแต่ละกิลด์นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีดูบอส map ต่างๆทำยังไงนะครับ อย่างเมื่อกี้ครับคุณกดราชาโครงกระดูกปุ๊บเขาก็จะบอกทันทีเลยราชาโครงกระดูกจะเกิดจุดนี้กับจุดนี้นะครับ เวลาเกิดเขาก็บอกครับ8ชั่วโมงตายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับนี่ไง 3 ทุ่ม 51คุณก็นับไปครับ8ชั่วโมงแต่ไม่ใช่ว่า8ชั่วโมงแล้วเกิดเลยบางทีอาจจะสุ่ม1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงหลังจากนั้นก็มีหรือพอครบ8ชั่วโมงแล้วเกิดเลยก็มีนะครับ วิธีการเช็คเนี่ยผมบอกเรียบร้อยหมดแล้วนะนี่เห็นป่ะเนี่ยนะครับคุณจิ้มปุ๊บมันก็จะบอกทันทีว่ามีตรงไหนบ้างเห็นป่ะเนี่ย นะครับผมเนี่ยนะครับก็ตามนี้นะครับผม นี่เห็นไหมวิธีเช็คนะครับนี่ก็คือวิธีการล่าบอสแล้วก็จะมีวิธีสุดท้ายครับ วิธีสุดท้ายเนี่ยมันคือวิธีการลงรอยแยกนะครับผม รอยแยกที่มันจะเป็นสีม่วงๆอ่ะครับ ตอนนี้แม่งไม่มีรอยแยกเปิดเลยนะครับ ผมจะหาให้ดูยังไงดีวะ ไว้กดผิดอันไป toweroffantasy เลย <laughs> อ่ะลองดูอันนี้แล้วกันนะครับ รอยแยกเนี่ยมันจะประมาณนี้นี่เห็นป่ะ เนี่ยเดี๋ยวผม stop ให้ดูครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยนะครับผม เกาะอวาโลนนะครับตอนนี้มีรอยแยกเกิดครับเนี่ยเขาจะเรียกว่ารอยแยกเวลาคุณไปตีที่นี่เนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเอาให้มันได้น้ำได้เนื้อนะ จะต้องตี map สูงๆขึ้นไปครับตั้งแต่พวกแบบ อันนี้คือรอยแยกนะผมเปิดให้ดูนะทีนี้เรามาดูครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมจะตีกันตั้งแต่ตรงลานหิมะไฮเฮฟเนี่ยขึ้นไป นะครับส่วนใหญ่จะตีขึ้นไปครับจนถึงสุดเลย นะครับจนถึงสุดนี่เลยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนนะมีเพื่อนอยู่กันหลายคนน่ะก็จะไปตีกันถึงสุดนี่เลยครับตีกันไหวครับตีกันไหวดังนั้นถามว่ามันได้เป็นกอบเป็นกำไหมมันก็ได้ EXP เยอะนะครับบอกเลยว่า EXP เยอะถ้าใครเป็นตัวตีใกล้ก็เน้นหาปาร์ตี้เอาแล้วกันก็ให้เพื่อนช่วยตีตัวตีไกลอ่ะนะครับผม หรือไม่ก็หลังๆเนี่ยยังไงก็ไหวครับเพราะว่า จะบอกยังไงเดีย เพราะว่าหลังๆอ่ะมอนมันถึงครับดังนั้นนักดาบได้ถึงครับนักดาบมันถึงนะครับดังนั้นก็ตีได้เช่นกันนะครับและนี่ก็จะเป็นวิธีทั้งหมดครับเท่าที่ผมรู้นะตอนนี้วันหนึ่งเอาตรงๆครับได้หลายแสนครับถ้าเกิดว่าคุณจะเอาจริงๆนะครับจริงๆเนี่ยแร่ผมไม่ได้มีแค่นี้นะแต่ว่าผมมาเอาแร่ไปอัพเยอะนะครับเนี่ยนะครับไมเตอร์เนี่ยผมเอาไปอัพตรงไมเตอร์ด้วยนะครับผมแร่เนี่ยผมกระจายลงมาอัพนะครับแล้วก็ไหนจะไปสร้างของฟ้าอีกนะครับผมมันมีหลายวิธีนะครับมันต้องทำหลายอย่างครับเนี่ยผมก็สร้างของฟ้ามาตีบวก6แล้วนะครับแล้วไหนจะ คุณจะต้องใช้แร่ในการถลุงแร่ในการปลดล็อก นะครับผม มันใช้แร่เยอะนะครับวันวันหนึ่งเนี่ย ผมก็หามาคาไว้นะครับก็ได้ใช้ไปพลางๆเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมรวบรวมให้หมดแล้วนะเท่าที่ผมรู้นะครับบางคนก็ถามมาหลายคนว่าวันหนึ่งได้เยอะไหมพี่บอกเลยว่าได้เยอะครับได้หลายแสนครับถ้าเกิดว่าคุณจะเอาจริงๆกันวันหนึ่งแลกได้2เหรียญนะถอนออกนะครับผมแต่ว่าในช่วงต้นๆช่วงพัฒนาเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบฟาร์มต้องเอามาลงในตัวก่อนครับตัวเองต้องโอ้โหตัวเองต้องเก่งก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครขายเนี่ยต้นๆตัวเองเนี่ยก็จะอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็พยายามเล่นครับแล้วแต่คนชอบนะครับยังไงก็แล้วแต่แล้วก็จะบอกข่าวดีว่าตอนนี้ผมได้อีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับผมได้ตัวการ์ดแดงมาเรียบร้อยแล้วผมกำลังปั้นอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับตัวนั้นเดี๋ยวผมจะกำลังซุ่มปั้นอยู่ตอนนี้นะครับโอเคนะครับยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับยังไงฝากร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ไปด้วยครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ